ถ้าคุณไม่อยากพลังงานตกนะคะ คุณห้ามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันลบ หรือเข้าไปคลุกคลีกับคนที่มีทัศนคติแบบลบๆนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาในการล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันลบๆ อย่างน้อย 6 ชั่วโมงนะคะ เวลาคนเรามีความคิดหรือว่าอารมณ์ที่หงุดหงิดโมโห เราจะใช้เวลาอย่างน้อย 6 ชั่วโมงในการบิวตัวเองขึ้นมาให้อารมณ์ดีนะคะ อันนี้เป็นผลงานวิจัยที่เขาวิจัยมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลย คุณไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ลบๆ หรือเข้าไปอยู่พูดคุยกับคนที่มีทัศนคติกับโลกแบบลบๆ เข้าใจไหมคะ ง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเลยนะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม หรือเวลาคุณได้ยินที่เขาพูดลบๆ โทษนู่นโทษนี่ โทษสถานการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว สิ่งแวดล้อม โทษหมดนะคะ ยกเว้นตัวเองนะ คุณก็ให้คุณรู้ไปเลยว่า โอเค ฉันควรจะถอยห่าง เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังสร้างตัวเอง เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังที่จะฝึกล่องของความสำเร็จ ฝึกล่องของพลังงานที่มันสูงนะคะ คุณหลีกเลี่ยงได้ คุณหลีกเลี่ยงนะคะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครูแอมมี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ